ที่เลิกกันเพราะเป็นเรื่องผู้หญิง และมดดำแฉกับแรปคู่รักเลิกกัน จับได้ฝ่ายชายนั้นมีหญิงอื่นซ้ำแถลงข่าวเล่าแม่ เรียกว่าจับตากันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะสำหรับคู่รักอดีตคู่รักต่างวัยอย่างเอชุติมากับฟองศุภกิจ ที่ซึ่งจุดแตกหักที่แอบบอกว่าเป็นเรื่องผู้หญิงและเรื่องเที่ยวนั่นเอง แต่ขณะที่ฟองศุภกิจก็ยืนยันว่าตัวเองเลิกไม่ใช่เรื่องเงินนั่นเอง แต่ก่อนจะเลิกไม่มีใครมีปากเสียงแต่กันเรื่องเรื่องลูกบุญธรรม แต่เพราะว่าไม่ชอบและให้ลูกบุญธรรมนั้น และได้ยินข้อเสนอให้กับพี่เอและสื่อถึงในระหว่างตนนั้นกับลูกบุญธรรมจึงกลายเป็นจุดแตกหักและของความสัมพันธ์ และล่าสุดเรื่องพิธีกรฝึกมากปากสีมืออย่างมดดำชาตการนั้นก็ได้เผยทางรายการข่าวใส่ว่าสาเหตุที่บั้นปลายเพราะว่าเอจับได้เรื่องผู้หญิงและรู้เลยว่าโกรธมากแต่เอก็ยังบอกอีกว่าและถ้าแฟนใหม่แฟนใหม่สวยกว่าจะมาว่าอะไรเลยแก่กว่าก็อีกนั่นเองนึก นั้นจึงเป็นจุดที่ทำให้ทั้งคู่นั้นรู้ควรพอได้แล้ว